เปิดดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด นะครับชาวราศีมีนหรือว่าปลาคู่เนี่ยคลิปนี้ดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีนะครับผู้ที่ปลูกลัคนาแล้วได้ลัคนามีนนะสามารถดูได้นะครับหรือว่าคนที่เป็นชาวราศีมีนอาจจะเป็นลัคนาอื่นก็ได้อาจจะเป็นชาวแต่เป็นชาวราศีมีนก็ดูได้เหมือนกันนะครับโดยที่ชาวราศีก็จะดูแล้วก็อ้างอิงได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนถ้าลัคนามีนเลยเนี่ยสามารถรับชมและอ้างอิงได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับดูตาราศีและลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนเมษายนหกแปด มีนเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพในการที่ต้อนรับดาวเสาร์นะครับเข้ามาเนี่ย ใน วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมดาวเสาร์จะย้ายมาทับลัคนาราศีละ ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ย วันที่ ห้า พฤษภาคมเนี่ยพระราหูเนี่ยก็ย้ายออกจาก จากราศีนะครับแล้วก็ย้ายเข้าไปที่ราศีกุมแหละนะครับ ก็จะเป็นการเหมือนสลับขั้วกันนะอ่าเหมือนสลับขั้วกัน นะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวราศีมีนก็จะย้ายนะครับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ก็คือดาวพฤหัสบดี ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับสวยมากๆนะได้ปทุมเกณฑ์แล้วได้อัมพุเกณฑ์ด้วยนะ เออสวยมากๆเพราะนั้นเนี่ยโอ้โหการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นราศีมีนในปีนี้มีแน่นอนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีนะอ่าดาวเสาร์ย้ายมาเนี่ยย้ายมาทับนะประมาณสามเดือนกว่า หลังจากนั้นถอยหลังแล้วก็ล่าถอยไปเป็นวินาศเหมือนเดิม <laughs> นะครับราศีมีนมีเรื่องให้ตื่นเต้นหน่อยนะในช่วงประมาณสักอ่าพฤษภาอ่ามิถุนากรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นหน่อยนะครับ อ่ะก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเรามากันที่ เอ่อเดือนเมษายนก่อนนะครับเอ่อ ราศีมีนต้นเดือนเลย นะต้นเดือนเลย ให้ระวังในเรื่องของการโดน ดาวคราดนะครับก็คือสุริยคราสจะเกิดขึ้นเนี่ยช่วงมันปลายเดือนมีนาคมจะช่วงมันวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ปลายเดือนมีนาคมจะกินเวลาไปประมาณเจ็ดวันนะ ประมาณเจ็ดวันสุริยคราสก็คือสุริยุปราคานะ ที่เกิดขึ้นก็คือเงาของโลกเงาของดวงจันทร์เนี่ยบดบังดวงอาทิตย์ นะครับและเกี่ยวอะไรกับราศีมีนก็ดวงอาทิตย์เนี่ยหรือดาวอาทิตย์เนี่ยเขาทับราศีมีนอยู่นะครับทับไปถึงวันที่สิบสี่อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงนะส่งผลเรื่องไหนนะครับอ่าส่งผลในเรื่องของอ่าการที่คุณกำลังจะบุกเบิกอะไรบางอย่างกำลังจะแก้ปัญหาอะไรบางบางอย่างนะมันจะถูกชะลอมันจะมันจะถูกเบรกนะครับหรือว่าการกระทำสิ่งนั้นมันจะเกิดปัญหาบานปลายขึ้น นะครับการจะบุกเบิกอะไรบางอย่างแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับเรื่องของหนี้สินต่างๆสินเชื่อต่างๆนะครับอาจจะมีปัญหาเนาะอาจจะมีปัญหาหรือการที่ต้องแก้ไข นะครับ แล้วก็เรื่องของ ตำแหน่งแห่งหนชื่อเสียงต่างๆอาจจะต้องระวังนิดนึงราศีมีนนะครับชื่อเสียงนะเรื่องของ ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยอาจจะถูก ทำลายลงนะหรือว่า มีเหตุให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง นะครับ ก็นั่นคือผลจากการโดนคราดนะครับซึ่ง บางบางทีเราจะเห็นโหรหลายท่านแล้วบอกว่าเอ้ยช่วงเวลานี้เวลานี้อย่าออกนอกบ้านไปโดนแสงคราดอะไรเงี้ยจริงๆ คือ ก็อาจจะช่วยได้ในแง่ของความรู้สึกนะแต่จริงๆคือดาวพอคราดแล้วก็เป็นดาวในท้องฟ้าบนท้องฟ้าเขาคราดกันก็คือเงาเขาบังกันก็ มันก็บังอยู่แล้วอะไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านยังไงก็มีผลกระทบถ้าเราเชื่อว่าการโคจรของดวงดาวเนี่ยนะครับแรงโน้มถ่วงต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้านก็มีผลหมดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็โดนคาดประมาณเจ็ดวัน หลังจากนั้นเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ย ก็จะยกย้ายในวันที่สิบสี่ นะครับย้ายเป็นมหาอุดในเรือนการเงิน อริเข้าสู่กระดุมพระเป็นมหาอุดนะคราวนี้มันจะโดดเด่นในเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของนะถ้าใครที่ไปกู้ธนาคารนะใครที่ไปขอสินเชื่อนะครับหรือว่าไปทำเรื่องแบบขอกู้ขออะไรเงี้ยนะ มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ มีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์ได้เป็นหนี้สมใจ <laughs> แต่เป็นหนี้ที่แบบเป็นมหาอุดอ่ะเป็นหนี้ที่ทำให้ชีวิตเราแบบดีขึ้นสูงส่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอ่าถือเป็นหนี้ดีอ่ะเออถือว่าเป็นหนี้ดีนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่ครึ่งเดือนแรกเนี่ยอึดอัดหน่อยแต่ครึ่งเดือนหลังจะโฟลว์ขึ้นนะจะราบรื่นขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงานก่อนนะครับการงานเนี่ยมันมีการ คืบหน้าแล้วก็ เคลื่อนตัวไปอย่าง อย่างมีนัยยะก็คือว่า ตอนนี้มันจะเริ่มแบบ มีวี่แววที่ดีๆแล้วอะนะครับ แค่มันอาจจะเหมือนฟุตบอลที่ ไปเหมือนบอลกำลังได้จุดโทษอะแล้วกำลังจะเตะจุดโทษแต่มันยังไม่เตะอะ ตอนนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือได้จุดโทษแล้วเอาลูกบอลมาวางที่จุดโทษแล้วแต่ยังไม่เตะนะ มันจะไปเตะช่วงไหนวะ ไปเตะช่วง สิบสามพฤษภาคม <laughs> นะนั่นแหละ มันจะไปเตะช่วงสิบสามพฤษภาคมครับเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวและดาวการงานจะเดินหน้าเคลื่อนย้ายราศีแล้วได้เป็นปฐมเกณฑ์ แล้วเตะลูกโทษตอนนั้นแหละเตะเข้าด้วย เตะเข้าด้วย แต่เข้าแบบว่า เข้าแบบมีโกเซฟนิดนึงอ่ะ <laughs> อาจจะไปโกเซฟแล้วก็ลูกก็กระดอนเข้าประตูอีกทีอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอารมณ์นั้นเลยเพราะว่าดาวมันอาจจะเคลื่อนเป็นปฐมเกณฑ์แล้วเป็นปะปะเกษตรจะไม่สมบูรณ์แต่ว่า ติดองค์เกณฑ์ได้องค์เกณฑ์คือสำเร็จนะฮะสำเร็จอาจจะมีอุปสรรคหน่อยแต่สำเร็จ นะครับมีอุปสรรคหน่อยแต่สำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนอยู่ กำลังเคลื่อนอยู่คุณเริ่มจะเห็นวี่แววแล้วว่าคุณจะทำไงให้สำเร็จเริ่มจะเห็นวี่แววแล้วว่าจากหนึ่งถึงร้อยที่คุณทำมาเรื่อยๆตอนนี้มันมันแบบว่าแปดสิบ เก้าสิบแล้วอะเออแปดสิบ เก้าสิบแล้วมันใกล้แหละนะครับเดี๋ยวรอร้อยเนี่ยตอนเดือนพฤษภาคมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณก็ก็ ทำมันต่อไป ในแนวทางที่มันถูกต้องคุณเห็นแล้วว่าทำแบบนี้แนวทางถูกต้องแน่นอนนะคุณวางแผนงานไว้แล้วว่าทำแบบนี้ถูกต้องแน่นอนอ่ะทำมันต่อไปนะครับเดี๋ยวมันจะถึงเป้าหมายเองนะครับในส่วนของคนที่แบบกำลังอยากจะหางานใหม่ที่ตกงานอยู่เงี้ยอยากจะหางานใหม่เนี่ย อ่าราศีมีนนะ มีโอกาสนะมีโอกาสสูงเลยที่คุณจะได้งานใหม่นะครับแต่ หมอแมนมองว่าอาจจะมองเป็นเรื่องของช่วงครึ่งเดือนหลัง จะโดดเด่นกว่าเพราะครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวแห่งความสำเร็จเนี่ย ดาวแห่งความโดดเด่นทะเยอทะยานคือดาวอาทิตย์เนี่ย ก็โดนคราดอยู่แล้วก็เจอราหู นะครับสถิตอยู่กับราหูก็คือสถิตอยู่กับเงาของโลกและดวงจันทร์โดนบดบังอยู่นะครับมันยังไม่โดดเด่นนะแต่โดดเด่นคือหลังสิบสี่เมษายนอันนั้นโดดเด่นขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ที่คุณจะได้งานใหม่ถ้าสำหรับคนที่กำลังหางานใหม่นะอ่าคุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่ก็หลังหลังสงกรานต์นะพูดง่ายๆหลังสงกรานต์จะมีข่าวดีเรื่องงาน แต่ถ้าเกิดก่อนสงกรานต์อาจจะยังไม่ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยแล้วเอ่อ จะเอ่อจะลาออกจากงานหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะช่วงไหน สามารถลาออกได้หมดอะ <laughs> ต้นเดือนก็ได้นะครับมันสามารถลาได้สำเร็จอะนะครับ เออประมาณนั้นนะ เอ่อแล้วก็เรื่องการเงินนะของราศีมีนนะอ่าเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ต้องให้คุณแบบพยายามรัดเข็มขัดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายหรือเสียเงินเสียสตุ้งสตางค์ไปเนี่ยกับสิ่งของใหม่ๆกับอะไรที่มันแบบว่าอ่าทำให้ เราเนี่ยดูดีขึ้นนะครับซื้อของแพงเพื่อมาประดับประดานะครับ สถานะของเราให้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งบางทีอาจจะทำให้เราแบบอ่ะเสียเงินเยอะโดยใช้เหตุใช่ป่ะเออแล้วเผลอๆนะแทนที่จะดูดีกับดู ดูแบบดูไม่แพงด้วยอะไรอย่างงี้นะครับอ่าเพราะว่าดาวการเงินไป ไปตก อ่าเสื่อมนะครับ ก็เลยมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการใช้เงิน นะครับเพราะฉะนั้นดูแลกระเป๋าสตางค์ให้ดีดูแลสุขภาพการเงินให้ดีหน่อยนะครับดาวการเงินเนี่ยเคลื่อนนะครับไปตำแหน่งปุตตะเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานและบริวารเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้จ่ายหรือเสียสตุ้งสตางค์ไปกับบุตรหลานบริวารหรือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของคุณก็เป็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลสภาพการเงินของตัวเองให้ดีนิดนึงเมษายนนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่า หน้าใหญ่ <laughs> ใจโตนะครับเออนึกออกไหมเออกล้าใช้กล้าจ่ายเอาอย่างนี้นะเออเป็นคนแบบ ใจถึงพึ่งได้กล้าใช้กล้าจ่ายเอาบางทีแบบเออจ่ายเงินไปกับเรื่องที่มันมันไม่สมควรจะจ่ายนะครับก็รัดเข็มขัดได้ก็จะดีนะสำหรับเอ่อการเงินราศีมีนนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับเป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่า เอ่อดาวพุธเนี่ยตอนแรกก็เป็นวินาศเป็นเทวีโชคเป็นวินาศนะถ้าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะแบบ เหมือนทำไปตามหน้าที่นะทำไปตามหน้าที่ดำรงชีวิตกันอยู่ได้โดยไม่มีปัญหาจะเป็นการทำตามหน้าที่แต่ว่ามันมีสิ่งที่มันซุกอยู่ใต้พรมนะปัญหาที่ซุกอยู่ใต้พรมหลังจากวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ยดาวพุธเข้าทับ ลัคนาราศี และเป็นนิจเป็นปะเจอราหูด้วยไอ้ปัญหาที่อยู่ใต้พรมเนี่ยมันจะขึ้นมาบนพรมแล้วนะ อ่าหลังวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะดาวพุธย้ายเนี่ย ปัญหาที่อยู่ใต้พรมเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่บนพรมแล้วนะอ่ามันจะเห็น ปัญหากันหมดเลยเออแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารหรือว่าการพูดไม่จริง นะการพูดกลับผิดเป็นถูกได้อะไรแบบนี้นะครับนะจากอาจจะเป็นเพศตรงข้ามนะ อ่าก็ใช้สติเนาะ ดูให้ดีนะใช้ความรอบคอบใช้สติ ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับดูดีเทลให้ดีนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยมีนะครับมีนะครับต้องบอกงี้นะมีอาจจะไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ไม่ค่อยแบบดูดีเท่าไหร่ นะครับมีปัญหาที่ต้องแก้นะครับ ใครที่แบบว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วอ่ะนะครับแล้วแบบถึงขั้นที่แบบว่าจะ แยกทางกันแล้วอ่ะนะคราวนี้ก็ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะนั้นก็ลองดูนะฮะว่าคุณอยากจะประคับประคองความรักนี้หรือเปล่าถ้าคิดว่าอยากจะประคับประคองอยู่ก็แนะนำให้ประคับประคองไปครับ ประคับประคองไป คุณจะ หนักและเหนื่อยในเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะหนักและเหนื่อย แต่ว่าเมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอน นะครับ อดทนนะนิดนึงเดี๋ยวดูช่วงดาวย้าย หนึ่งพฤษภาคมดาวพุธย้ายไปราศีเมษนะครับทุกอย่างจะดีขึ้น นะแต่ถ้าคุณถ้าคุณอยากจะแบบอดทนนะประคับประคองเนี่ยอดทนได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากอดทนแล้วคุณไม่อยากประคับประคองแล้วเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะแบบนะ convert <laughs> ทางใครทางมันอ่าอย่างนี้เลยนะครับเพราะนั้นเพราะดาวมาจากตำแหน่งวินาศอยู่แล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ตำแหน่งนิจแล้วประเกษตรคือไม่สมบูรณ์เนี่ยบางทีคุยกันไปก็ไม่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์หาจุดลงไม่ได้แล้วก็เป็นนิจด้วยก็คือความสัมพันธ์อาจจะแบบ drop ลงหรือว่าเสื่อมลง นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเรื่องคู่ครองสำหรับราศีมีนนะครับสิ่งที่แก้ได้ก็คืออะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่าคู่เป็นคนต่างชาติหรือว่าคุณอยู่ห่างไกลกันเนี่ยอยู่คนละที่อ่ะแล้วมีสเปซมีช่องว่างให้กัน แบบนั้นมันเหมือนแก้เคล็ดมันจะช่วยได้ นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อย แล้วอีกอย่างนึงถ้าเกิดคุณแบบอ่า แต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะเออถ้าเกิดคุณอยากจะแก้เคล็ดจริงๆก็ลองไปจดทะเบียนหย่ากันดูนะเอออันนี้เป็นการแก้เคล็ดแบบ ขั้นสุดแล้วอะคือจดทะเบียนหย่าแล้วก็เดี๋ยวพอดาวเดินดีอะคุณก็มาจดทะเบียนสมรสกันใหม่นึกออกไหมเออมันเป็นการแก้ทางโหรนะเอออันนี้ก็อย่า คือไม่ไม่ต้องแบบแบบมาดราม่ากันอะไรอย่างงี้มันเป็นวิธีการแก้ นะครับ สำหรับคนโสดล่ะราศีมีนเนี่ย คนโสดเนี่ยก็ อาอาจจะ <laughs> ถ้าพักได้ก็ก็พักดีกว่านะครับบางที <laughs> นะพักได้ก็พักดีกว่าเพราะว่าบางทีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเดือนนี้ไม่ใช่คำตอบนะครับมันยังไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดคนโสดเนี่ยแนะนำให้นู่นเลยนะช่วงเดือนเอ่อแบบ โอ้โหเดือนเดือนแบบ กรกฎาคมกรกฎาสิงหานู้นเลยดีกว่านะครับถ้าคนโสดนะ อ่าเน้นว่าช่วงกรกฎาสิงหาเลยสิงหาเลยจะดีกว่านะช่วงนี้ทำงานไปก่อนหาเงินไปก่อนวางแผนชีวิตตัวเองไปก่อนจะดีกว่าเพราะว่าอ่าคนใหม่ๆมีเข้ามาไหมมันมีเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่คนที่อยู่กับเราไปนานๆนะแต่มีเข้ามาแบบฉาบฉวยนะอ่าถ้าคนถ้าคนคิดว่าแบบเอ้ยฉาบฉวยได้อะไรได้ ไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยก็ตามสบาย นะครับเพราะมันจะเจอคนที่มันไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอคนที่แบบอาจจะมาด้วยความหลง อ่าเจอคนที่แบบว่าอ่าพูดไม่ตรงกับความจริงอ่าบางบางคนถ้าเกิดสมมติคนโสดนะฟังให้ดีนะคนโสดราศีมีนนะคนโสดนะ คุณมีเกณฑ์เจอคนที่คุณชอบคุณถูกใจแต่ว่า บางทีอาจจะเป็นคนที่มาตอแหลใส่คุณน่ะ คือมันพูดไม่หมดอ่ะ มันไม่พูดความจริงอ่ะนะครับมันมันไม่จริงใจอ่ะเออ มันมีโอกาสจะเจอคนแบบนี้ครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ซีเรียสผ่านมาผ่านไปฉาบฉวยกันไป โอเคเลยอย่างนั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณคุณบูชาความรักเลยนะถ้าเข้ามาแล้วคุณแบบเฮ้ยคิดว่าต้องใช่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าพึ่ง นะมันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับต้องใช้เวลาดูกันยาวๆและช่วงสิงหาคมนั่นแหละ คุณถึงจะรู้ นะถ้าใครอยู่ถึงตอนนั้นก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้เรื่องความรักนะครับ อ่าสุขภาพและโชคลาภล่ะ สุขภาพและโชคลาภราศีมีนเนี่ยดาวประจำตัวคุณอยู่กับมฤตยูอยู่แล้วก็เกี่ยวเรื่องสุขภาพอยู่แล้วสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีแล้วมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยถ้าคุณมีโรคประจำตัวนะก็มันมีโรคประจำตัวที่ซุกซ่อนอยู่จากพฤติกรรมของเราตอนนี้แหละแต่แค่ตอนนี้โรคนั้นน่ะมันยังไม่สำแดงฤทธิ์เดชออกมา คุณอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้คุณอาจจะเป็นเรื่องของอ่ากล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นข้อเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยคุณอาจจะเป็นพวกนี้แต่มันยังไม่แสดงอาการณตอนนี้มันเป็น สิ่งที่มันซุกซ่อนอยู่ มันอาจจะแสดงอาการในช่วงพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาช่วงมันสี่เดือนเนี้ย มันอาจจะแสดงอาการเริ่มแสดงอาการแต่ตอนนี้มันยังไม่แสดงอาการเพราะนั้นถ้าคุณรู้อย่างเงี้ยรู้ล่วงหน้าแล้วอะ อะไรที่เป็นความเสี่ยงคุณก็ อย่าไปทำ อ่า เช่นจะเป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ย อ่า ถ้าคนนั่งทำงานแบบทั้งวันอยู่ อยู่ที่โต๊ะทั้งวันอย่างเงี้ย เสี่ยง อ่า คุณก็พยายามลุกขึ้นขยับร่างกายบ้าง ออกกำลังกาย นะครับ อ่า บางคนจะเป็นโรคเครียดหรือซึมเศร้าอย่างเงี้ย อ่ะ ตอนนี้ พยายามทำใจให้สบายหาอะไรผ่อนคลายซะ เออ เพราะงั้นเดี๋ยวช่วงเวลาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือนนี้มันจะแสดงอาการ นะครับ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันแสดงอาการ ภายในอนาคตนะ ก็พยายามป้องกันไว้หน่อย นะครับ แล้วก็โชคลาภล่ะ เออ โชคลาภราศีมีนนะ ดาวโชคลาภเนี่ยเป็นราศีเป็นดาวเสาร์อยู่แล้วนะครับ ซึ่ง อ่า ตอนนี้เป็นวินาศอยู่นะครับ จะเข้ามาทับลัคนาราศีคือ สิบเก้า พฤษภาคม เพราะฉะนั้นช่วง อ่า พฤษภามิถุนาเนี่ยค่อยว่ากันนะครับ เรื่องโชคลาภ ดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งคือดาวจันทร์นะ เพราะฉะนั้นดาวจันทร์เนี่ยต้อง อ่า ไปดูในณวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเลยนะครับ ว่าดีเทลเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับราศีมีนเนี่ยนะ ไปติดตามในคลิปที่ทำแยกสำหรับเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะดีกว่า นะครับ เพราะโดยภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เด่นอยู่แล้วนะครับ เราไปดูกันว่ามันมีอะไรพลิกผันไหมในช่วงที่วันที่สลากออกยามที่สลากออกมีดาวอะไรที่มาพลิกผันได้ไหม ไปติดตามกันในคลิป ที่เจาะให้เฉพาะเรื่องโชคลาภจะ ดีกว่า นะครับ เอาละประมาณนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีมีนในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะครับ